สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seven Channel นะครับผม และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail อีกแล้วนะครับผม อ่ะโดยคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำคลิปแชร์จุดหาเหรียญเฮอร์ต้าเนาะที่เอาไว้ซื้อของ ในร้านค้าของ map ยานน้องเฮอร์ต้า วันนี้ผมจะมาแชร์จุดหาเหรียญ Shield อ่าเหรียญ Shield ก็คือเหรียญ แบบเดียวกันกับของน้องเฮอร์ต้าแหละครับ แต่คือมันเป็นเหรียญเอาไว้ซื้อของในร้านค้าของเมือง map ที่สอง นี่ map Jarilo-VI อ่าหน้าตาเหรียญจะเป็นแบบนี้เลย ไหนนะ นี่เหรียญ Shield หน้าตาเหรียญจะเป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยว มีตรงไหนบ้าง อย่ารอช้า เราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ จุดแรกนะครับผม ก็ ให้เราวาร์ปมาที่ แบบนี้เลย แล้วก็ วาร์ปมาตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็อาแต่ผมอยู่ตรงนี้ วิ่งไป ตรงนี้เลย ให้เราวิ่งนะครับ ลงบันไดไปนะ ทางนี้ อ่า ให้เรามาที่กระเป๋า คุยกับกระเป๋าเลย นี่เราจะต้องใช้ แต้มคุณธรรมในการเปิดกระเป๋า แต่ผมทุกคนน่าจะมีนะ อ่า เราจะได้ นาฬิกามาหนึ่งเรือน อ่า แล้วก็จะนี่สำเร็จแหละ เราก็จะได้เหรียญ Shield แล้วก็ยังมีต่อนะครับ ให้เรา วาร์ปกลับขึ้นมา ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ให้เราวิ่งตรงไปเลย แล้วก็วิ่งมาที่ เอ็น พี ซี คนนี้ อ่า แล้วก็คุยกับเขา นี่แล้วเราก็ ส่งมอบนาฬิกาที่เราเปิด จากกระเป๋าใบเมื่อกี้ ให้เขาอ่ะก็จะได้เงินมา ห้าพัน นี่แค่นี้ จบหนึ่ง quest เดี๋ยว เราไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับ จุดต่อไปนะครับผม ก็ เรายังอยู่กันที่แมปเดิม ให้เราวิ่งมา ทางนี้เลย ปึ๊บวิ่งมาตรงฝาท่อนี้ อ่ะ แล้วมันจะมี วิบวิบขึ้นมา แล้วกดตรวจสอบเลย คุยกับมัน อ่ะ ได้แล้วครับ แค่นี้ โอเคครับ แล้วก็จุดต่อไป ให้เรา วาร์ปขึ้นมาตรงนี้ ใกล้ๆกับจุดเดิมแหละครับ แล้วก็เดินมาที่ ตู้โทรศัพท์นี้เลย โอเคได้แล้วครับผม อีก ยี่สิบ เหรียญ มีกล่องด้วย ใครยังไม่เปิดก็มาเปิดกล่อง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยครับผม แล้วก็อันต่อมานะครับผม ให้เราวาร์ปมาตรง นี้ครับ โรงแรม อ่ะ นี่ต้องวาร์ปนี่ แล้วก็วิ่งขึ้นมา ที่โรงแรมเลย เข้าไปในโรงแรมเลยครับ อ่ะ เข้ามาถึงห้องแล้วก็ คุยกับ ทุกประตูเลย อ่า เรียบร้อย นี่ เราก็จะได้เหรียญมา โอเคครับ อันต่อมานะครับผมให้เราวาร์ป มาที่ตรงนี้ ตรงกลางเมือง ก็ยังอยู่แมปนี้อยู่นะ ให้วิ่งมาทางนี้ครับผม เข้าวาร์ปนี้ไป เพื่อเข้าไป ห้องของ เจโคโคเลียเก่า ตอนนี้เป็นโบรเนียแหละ ให้เราเดินมาที่ลูกโลกครับผม แล้วก็ คุยกับมันเลย อ่า นี่ เรียบร้อยเราก็จะได้แล้ว แล้วก็ เหมือนจะได้สำเร็จ achievement ด้วย แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับผม นี่ที่โต๊ะทำงาน ของโบรเนียเนาะ ตอนนี้เป็นของโบรเนีย คุย แล้วโบรเนียก็จะมาคุยกับเรา อ่า เรียบร้อยเราก็จะได้อีก ยี่สิบ เหรียญ โอเคครับ จุดนี้น่าจะเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลย จุดต่อไปนะครับผมให้เรา วาร์ปกลับมาที่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ วิ่งมาทางนี้เลยครับ ร้านของเซอร์วัล ใช่ไหม อ่า ให้มาคุยกับผู้หญิง แฟนคลับตัวจี๊ดของเซอร์วัล อ่า เขาเป็นแฟนคลับของน้องเซอร์วัลครับ โดยอันนี้เราก็แค่ เข้าไปถ่ายรูปน้อง มาให้ โอตะนั่นเอง นี่ ไปถ่ายรูป ไป ไปขอน้องถ่ายรูปมา แชะหนึ่งรูป กลับมาคุยกับน้องอีกรอบ แหม เอารูปมาให้น้อง เรียบร้อยครับ แหม ยี่สิบชิว เมืองนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู จุดต่อไปกันเลย โอเคครับผม จุดต่อไปนะครับ เราจะวาร์ปมาที่ Border Town เลยครับผม วาร์ปมาตรงนี้เลย แล้วก็ เดินทางมาทางนี้ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมา จะเห็นนี่มีกล่องสมบัติอยู่สองกล่องแล้วก็ผู้หญิง เราคุยกับผู้หญิงคนนี้เลยครับ ไปเลย แล้วก็เขาจะให้เราเปิดหีบ หนึ่งหีบ เปิดไหนก็ได้ แล้วแต่ชอบ อ่ะ ผมเปิดใบนี้แล้วกัน เฮ้ย ผมเปิดผิด <laughs> โอเคครับ อย่าเปิดตามผมนะ ให้มาเปิดใบนี้นะ นี่ เปิดใบนี้นะทุกคน นี่ เสร็จแล้ว อย่าไปเปิดใบใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลย จุดต่อไปนะครับผมให้เราเดินมา ตรงนี้เลยครับ นี่ ยังอยู่ Border Town นะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้ แล้วก็เดินมาคุยกับพ่อค้า คนนี้เลย นี่เรียบร้อยเราก็จะได้ เหรียญมาแล้ว เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันเลยครับผม ครับผมจุดต่อไปนะครับ ให้เราวาร์ปมาที่ ไฟท์คลับนะครับผม ให้เราเดินเข้าไปข้างใน แล้วก็นี่มาที่กล่องตรงนี้ เราจะมาเก็บ ซองจดหมายที่อยู่ในนี้ อ่า แล้วก็ ก็เดินออกมานะครับ แล้วก็เดินมาทางซ้ายมือจะมีเด็กชายลึกลับ ให้เราคุยกับน้องเขาครับ แล้วเราก็ส่งซองจดหมายให้น้อง อ่า แล้วเหมือนเขาจะชวนเรามาเล่นว่า เล่นแข่งขันอะไรสักอย่าง เราก็เล่นกับน้องเขาหน่อย อ่ะ พอเล่นกับเขาเสร็จเขาก็จะให้ อ่า ได้เหรียญมาแล้ว แล้วก็ปลดล็อก achievement ด้วย ครับผมเดี๋ยว ไปที่จุดต่อไปกันเลย อ่า จุดนี้นะครับผมให้เราวาร์ปกลับมาที่ไฟคับอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดินเข้าไปครับ คราวนี้ให้มาทางขวาครับ ขวาสุดจะเห็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ให้เราไปฟังเขาก็คุยกระดานเฮงไป แล้วเราก็คุยกับเขาอีกรอบนะครับ อ่า เรียบร้อย เราก็จะได้เหรียญ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผม จุดนี้นะครับผมให้เราวาร์ปมาที่ Backwater Pass นะครับ ให้วาร์ปมาตรงนี้ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับผม นี่จะมีตู้โทรศัพท์อยู่หนึ่งตู้ ให้เรากดคุยกับตู้โทรศัพท์ คุยไปนะครับผม อ่ะ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้น ให้เรา วาร์ปมาที่ Border Town ครับ ที่ Fight Club ครับผม แล้วก็เข้าไปใน Fight Club นะครับ โอเคครับ ให้เราเข้ามาที่ Fight Club นะครับ แล้วก็หามาที่กล่องนี้ แล้วเราก็คุยกับกล่องครับ อ่ะ แล้วเราก็ปลดล็อกกล่องครับ โดยเขาจะให้เราใส่รหัส โดยรหัสก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง แล้วก็สามครับผม อ่า แล้วก็เปิด อ่า อ่า เราก็จะได้มาอีก ยี่สิบ เหรียญ Shield อ่า ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับกับจุดหาเหรียญ Shield ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วย ก็ถ้ามีอะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกก็อย่าลืมฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม